หลังจากที่เรากลับรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้างหน้านี้คือสวนกีฬากมล FBT นะคะ สถานที่ใกล้เคียงสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกท่านเดินทางไปชมที่ดิน ติดกับสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับหนองจอกกรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่งอยู่ซอยสุวินวงศ์ 96 นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะคือสวนกีฬากมลนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะบรรยากาศนะคะ และ หลังจากที่เราเดินทางผ่านสวนกีฬากมลแล้วนั้นนะคะ เดี๋ยวข้างหน้านะคะ จะมีร้านอาหารคิงคองกลางกรุงนะคะ ทางด้านซ้ายมือของเราด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ด้านข้างนี้เลยค่ะ คิงคองกลางกรุงนะคะ เป็นสวนอาหารที่สวยงามมากเช่นกันค่ะ เดี๋ยวข้างหน้านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายเข้าไปยังสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับกันแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ ซึ่งอยู่ใกล้กับโรงเรียนบดินทร์เดชา4นะคะ เนี่ยค่ะ ทางเข้าค่ะ วันนี้นะคะ เราจะพาไปอัปเดตที่ดินกันนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับตุ๊กนะคะ วันนี้ค่ะตุ๊กพาทุกท่านมาอัปเดตบรรยากาศของที่ดิน แปลงหมายเลขที่ 16 และแปลงหมายเลขที่ 17 นะคะ แปลงนี้เนื้อที่ 471 ตารางวา และแปลงถัดไปนั้น แปลงที่ 17 เนื้อที่ 440 ตารางวานะคะ ราคาตารางวาละ 13,000 บาทค่ะ วันนี้ตุ๊กพามาอัปเดตบรรยากาศของที่ดินติดกับสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิกอล์ฟแอนด์คันทรีคลับ สุวินทวงศ์ 96 หนองจอกกรุงเทพมหานครนะคะ ซึ่งที่ดินแปลงนี้นะคะ อัปเดตล่าสุดนะคะ บริเวณใกล้เคียงเพื่อนบ้านของเรานะคะ เริ่มมีการปลูกสร้างบ้านหลายหลังแล้วนะคะ ตอนนี้และสถานที่ใกล้เคียงของเรานะคะแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะคะ ก็ใกล้กับสวนกีฬากมลนะคะ ใกล้กับ ฮาราจูกุไทยแลนด์นะคะ หรือทาเกตทาวน์นะคะ ใกล้ขนส่งเขตพื้นที่ 4 ใกล้สยามพรีเมียมเอาท์เลทนะคะ ใกล้โรงเรียนบดินทร์เดชา 4 นะคะ ใกล้สถานที่สำคัญมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติม ตุ๊กจะระบุไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ ท่านใดสนใจนัดชมที่ดินซื้อที่ดินติดต่อหาคุณตุ๊กได้ที่เบอร์ 0992216289 นะคะ เดี๋ยว ท่านใดอยากจะซื้อสดนะคะโฉนดแปลงนี้ก็พร้อมโอนนะคะ หากจะซื้อผ่อน ง่ายๆเลยค่ะ ดาวเริ่มต้นที่ 50,000 บาท คุณก็ได้เป็นเจ้าของที่ดินแปลงนี้แล้วนะคะ สนใจพลาดไม่ได้เลยค่ะ ติดต่อคุณตุ๊กนะคะ ที่ดินสวยทำเลดี ราคาถูกต้องทีมขาย88 เท่านั้นค่ะ สวัสดีค่ะ